โคโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ วันนี้พามาดูระบบ on off grid hybrid ตัว Deye นี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สิบ กิโลวัตต์ไฟ หนึ่ง เฟสนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็จะเห็น สิบ กิโลวัตต์ไฟ สาม เฟส แล้วก็ถ้าไฟเฟสเดียวก็จะเห็นไฟขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ที่ทำงาน ไม่ต่างจากตัวที่ ติด สาม เฟสนะครับ แต่ว่าจะเป็น single phase ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็จะมีการตั้งค่าที่แตกต่างอยู่ นะครับ ว่าให้มันทำงานปกติยังไง ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูทีหลังนะครับ ว่าเซตยังไงให้ค่ามันปกติเหมือนตัวอื่นนะครับ โดยระบบของเรานะครับ เราใช้อุปกรณ์มาตรฐานทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแบตสามร้อยแอมป์นะครับ เป็น LVTOPSUN นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ สามร้อย แอมป์ การทำงานนะครับ หลักๆแล้ว ตัวนี้เราต่อระบบเป็นสอง string นะครับ โดย string นี้ครับ string ที่หนึ่งและ string ที่สองนะครับ เราแยกทำชุดแบบนี้เลยนะครับ string ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีฟิวส์ด้วยทั้ง ขั้วบวกและขั้วลบนะครับ แล้วก็ผ่านตัวเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปหา surge protection แล้วก็ชุดที่สอง string ที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวมีฟิวส์เหมือนกันนะครับ ก็จะ ทำเหมือนกันเลยทั้งสอง สอง string นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นระบบ เอ ซี นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ นะครับ ขนาด หกสิบสาม แอมป์นะครับ พร้อมกับ Surge Protection มาพร้อมกับ Chino Timer ตัวนี้นะครับ เพื่อให้เราดู ดูการทำงานนะครับ ว่าแรงดันเท่าไหร่ กระแสมาเท่าไหร่ แล้วก็สามารถยังตั้งตัดได้นะครับ ว่าจะตั้งตัดกี่แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี bar ground ทั้งสองบาร์นะครับ ก็จะเป็นบาร์ฝั่งของ ดี ซี นะครับ แล้วก็บาร์ฝั่งของ เอ ซี นะครับ ระบบนี้นะครับ เราเดินระบบโดยใช้รางไวเวนะครับ ด้านนอกก็เดินสายด้วยท่อเหล็กนะครับ ร้อยสายไฟ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมี backup ให้ลูกค้าทั้งระบบ ก็จะเป็นในส่วนของ backup หนึ่งเฟสนะครับ โดยที่จะเอาไฟ off grid เรานะครับ ที่ออกจากโหลดนะครับ เอาไว้สำรองขณะที่ไฟดับนะครับ ก็จะมีไฟใช้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ระบบก็ นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟเม็ดทางขวามือหนึ่งเม็ดนะครับ ก็จะโชว์สถานะ standby รอตลอดนะครับ เวลาไฟฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือไฟ main ที่เราต่อเนี่ย มันเป็นร่วมกับไฟบ้านเข้ามา ซึ่งไฟระบบของเราระบบ on grid เนี่ยมันร่วมกับไฟบ้านอยู่แล้ว เราจะให้ระบบ on grid ทำงานเป็นหลักไปก่อน พอระบบ on grid ไฟดับนะครับ ระบบ on grid ก็จะดับไปด้วย ระบบดับแล้วแต่ว่าฝั่งโหลดเรายังทำงานอยู่นะครับ backup เราก็ทำงานต่อเนื่องได้เลยตราบใดที่ยังมีแผงโซลาร์เซลล์ที่จ่ายไฟหรือมีแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังทำงานได้ ระบบนี้นะครับ ติดตั้ง complete สวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ งบประมาณติดตั้งตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท หรือขึ้นอยู่ที่หน้างานนะครับ ระบบของเรารวมขออนุญาตพร้อมการติดตั้งนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สอง นะครับ หรือ ไลน์ แอด แอท eco solar cell นะครับ